ดอกแรกแหกมันครับผม
เห็ดผึ้งขาลายเลือดจ้ะ
อีกดอกหนึ่งครับผม
ผึ้งนิดหน่อยจ้ะ
ปล่อยแล้วครับผม
เห็ดผึ้งขาลายเลือดเนาะ
ครับ ดอกงามจัง
ขาลายเลือดจ้ะ บานเนาะ
ครับ ผม
เห็ดละโงกขาวบานจ้ะ
บานใหม่เนาะ
จ้ะ เห็ดแดงจ้ะ เห็ดแดงหน่อยจ้า
เห็ดอึดเลยเนาะ
จ้ะ บ่ทันออกอยู่เนาะ
ครับ
แดดสองมื้อเลยจ้ะ แต่เห็ดบ่ทันออกอยู่
ดอกหนึ่งครับผม
เห็ดหน้าหวานจ้ะ
เห็ดหางแหล่ครับผม
เห็ดแดงจ้ะ ช่วงนี้เห็ดอึดเนาะ
ครับ
เอา หลังแหล่ดอกหนึ่งจ้ะ หลังแหล่บานหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดหน้าขาวจ้ะ
เห็ดไข่ครับผม
เห็ดดอกไข่โพนเนาะ
ครับ
อู้ คือดอกงามแท้ ดอกงามๆจ้ะ สองดอก
เห็ดเผิ้งครับผม
เห็ดเผิ้งช็อกโกแลตจ้ะ
หายากไหมเนาะ
จ้ะ